สวัสดีครับผม เอามาหามิมครับผม ตามผึ้งมานะครับ <laughs> ไม่เจอผึ้งเลย เจอแต่มิมครับผม แฟนเจอสองรังเลยครับผม ใหญ่ไหมเอง โอ้โห ช่วงนี้ อากาศก็ร้อนครับผม ตามมาเดินไปกันเป็นกิโล ไม่เจอผึ้งเลย อ๋อ นี่อีกรังใช่ไหม ไป เดี๋ยวผมให้ดูมิมครับผม แป๊บครับผม อ่ะ เดี๋ยวดูมิมครับผม รังนี้ไม่ใหญ่ครับ แฟนเจอครับผม เจอสองรังเลยแฟน นี่ครับผม อ่า ไป เดี๋ยวไปดูอีกรังครับผม เดี๋ยว ตีทีละรังครับผม <coughs> ก็มาสายแล้วครับ เอาคืนเองเลยงี้นะ โอ้โห รังนี้ใหญ่ครับผม ใหญ่สุดๆเลย เอ้ย
ไม่มันไม่ไปให้กับลมอ่ะ
นู่นครับ เบลเลอร์เลยครับผม
ลมไม่ไปให้อ่ะ
นู่นครับ
เอออ๋อชิบหายแล้วชิบหาย
ไปเดี๋ยวขอตีครับผม
นี่ก็มา
ไปครับ อ่ะ ควันใส่แล้วครับผม รัง ทำท่าจะแก่นะครับ แต่หัวน้ำปิดตานะครับ แต่ไม่รู้จะเต็มหรือไม่เต็ม เดี๋ยวค่อยดูที่ตัดลงครับผม บางทีพูดไม่ค่อยได้ยินนะครับ พูดดังไปเดี๋ยวหาตะคอกอีก ไม่รู้มันเป็นยังไงกล้อง พูดไม่ค่อยได้ยินนะครับ แต่รู้สึกว่าหัวน้ำข้างล่างจะไม่ค่อยมีนะครับ มีแต่สันบน ไปผมขอตัดรังนี้ครับผม ก่อนตัดรังนี้ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝาก ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ ไปครับผม ขอตัดมิ้มรังนี้ก่อนครับ แล้วได้ไปเอารังเล็ก ไปครับ อ้าว เอาลงมาแล้วครับผม ดูหัวน้ำครับ โอ้โห ไม่ใช่เล็ก เรารู้ว่าไม่มีน้ำครับผม ถึงล่างเลยครับผม แต่มันยังไม่ปิดตาไงข้างล่าง แต่ข้างบนเต็มหมดแล้วครับผม โอ้โห ใหญ่จริงๆครับ หนักตึงเลย แต่รังผมขอนะครับผม คนที่บ้านก็ชอบซื้อไปปิ้งกินครับ คนจนนะเนาะ ไม่เอาไปก็ไม่มีตังค์ซื้อข้าวกิน ไปครับ ขอตีรังเล็กอีกรังครับผม นู่นครับ ป่า ลุยครับ ลงมาแล้วครับรังเล็กครับผม <laughs> เปิดหน้าไม่ได้เลย มันไม่ได้โกนหนวดเนาะ <laughs> เดี๋ยว มันไม่หล่อไงเนี่ยครับผม สวยครับโอ้โหใบไม้ติดเดี๋ยว <laughs> แม่ไปวางกับใบไม้ครับผมสะอาดครับ เนี่ยครับผม หัวน้ำ สวยงามมากครับผมอันนี้ใบ เขียวที่เขาทำตรงคอนะครับผม สวยงามครับผม เออ เดี๋ยว <laughs> จะให้ดูหน้าพาน วันหลังนะครับไม่หล่อครับ ตัวเล็กๆครับผมผอม กระหล่องกองแกง <laughs> แต่ ชอบหามิ้มหาผึ้งครับผมอาชีพนะครับ อ่ะเอง สวยมากครับผม เต็มเป๊ะนะครับรังเหลืองเป็นขมิ้นเลย ไปเดี๋ยวไปหาต่อครับผม
ไปหาต่อนะอย่าหาใน
ขอบคุณมากครับผมที่คอมเมนต์มาหาครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แฟน เป็นแฟนคลับ ผมนะเป็นแฟนคลับ ทุกๆทท่านเลยครับผม บางทีก็เข้าไปชมคลิปบางทีกลับมามืดก็ ไม่ค่อยได้ไปชมแต่จะชม ทุก ทุกท่านเลยนะครับ อดทนหน่อยครับผม บางทีก็ชมไม่ครบมันเยอะเนาะ <laughs> แต่กดไลค์ให้ตลอดครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปหาใหม่ไปครับ กลับมาบ้านแล้วครับมาเจอนี่ครับผม ไปเดี๋ยวผมขอตีก่อนครับเย็นแล้วครับผม ไป เดี๋ยวมืดครับ โห หัวน้ำครับผม ยันล่างเลยครับผมสวย อันนี้เขตบ้านครับผม ดอกสะอึกมันเยอะครับผม เป็นทุ่งเลย ไปครับผมเย็นแล้วสามโมงกว่าจะสี่โมงแล้วครับผม ไป ไปครับ สักห้าวาได้ครับผมไกลจากกัน มาเจอนี่ครับผม เบลเลอร์เลยครับผมดูหัวน้ำ โหนกไปอยู่ข้างบนนู่น ไปครับผมขอตี ไปครับ เอ้ย หมดได้มิ้มที่บ้านนี่เองไปซะอย่างไกล ไปครับขอตีแป๊บครับ โอ้โหสวยครับผม สวยมากๆเลยครับ เป็นไงฉ่ำดูหัวน้ำครับผมอันนั้นก็ไปอยู่สุข
ไม่มันลื่น
อ่ะ ตัดเดี๋ยวจูนเดินดูใหม่ครับผม ใหญ่มากครับผมหัวน้ำโอ้ไปดูได้มีมแถวนู้นครับผม อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ย ไปครับดูใหม่ครับ อ่าเนี่ยครับไม่ ผมจะหาผมจะหาแบบนี้ครับสนนแบบนี้ แต่เขาเป็นสนนชายคลองก็ดีเหมือนกันครับผมนี่ครับหาชายคลองแบบนี้ครับผม แบบนี้ครับผม เดินไปดูเรื่อยๆครับผม เดินดูตามพุ่มอะไรไปโอ้โหดูเลยครับ ความ หากินกับเสื้อขาด บ่า หนามล่อมั่งอะไรมั่งครับผมไอ้หนามเล็บเหี่ยวครับผม อ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับชายคลองแบบไหน แป๊บครับผม อ่าเนี่ยครับผม เป็นชายคลองแบบนี้ครับผม เนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับ เดินหากันไปเรื่อยๆครับผมเนี่ยผมจะดูตามพุ่มแบบนี้ครับ อ้าวเดี๋ยวกล้องมันกลับมาหากล้องหน้าอยู่นะครับแป๊บนึง อ่านี่ครับผมเป็นชายคลองแบบนี้เมื่อกี้กล้องยังส่งตัวเองอยู่เลยโอ้ไม่ได้ดูกล้องขอโทษทีครับผม เนี่ยครับเราก็จะเดินดูตามพุ่มอย่างนี้ครับผม ไม่รู้จะเจออีกป่ะ เพราะมันไม่ใช่ค่อยหน้ามันมันจะไม่ค่อยเจอครับผม มันยังไม่ลงดี ครับ เนี่ยดูตามชายพุ่มอย่างเงี้ยครับผม อ่า <coughs> ไปเดี๋ยวไปดูกันอีกนะครับผม ไปครับ อ่ะสรุปไม่เจอแล้วครับผม <laughs> ไม่เจอเลย เดินมานะครับจะมืดแล้วเดี๋ยวกลับบ้านครับผม โอ้โห โอ้โห แดดส่งหรือหน้ามันดำก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ใส่หน้าดำ <laughs> เออมี น้องอยู่ท่านหนึ่งครับผมทำ YouTube เหมือนกันครับผม ที่เอ๊ะชื่อช่องอะไรผมก็ได้ไม่ได้อ่านช่องอ่านช่องเขาอีก เขา ติดตามผม มาตลอดครับผมโอ้โหน้องคนนี้ดีมากครับผมชอบเลย นะครับ ทำ YouTube ที่ เวลาเขา เริ่มออกคลิปเขาจะพูดบอกว่า <laughs> คนไทยสวัสดีคนไทยเอาจมูกหายใจนะครับ ตอนนี้ พี่เอาปากหายใจคัดจมูกเป็นหวัด <laughs> เนาะ ถ้าจบคลิปนี้ก็ อย่าคอมเมนต์ว่าพี่เด้อ โอ้น้องดีมาก ชอบชอบ ไม่ลืมกัน อ่ะไปอย่างนั้นเรากลับเพื่อนเนาะไม่ ไม่มีแล้วอ่ะ อ่ะไปครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้เลย นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโอ้โหดูบ่าเป็นไงหากิน <laughs> ฝาก subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ไปครับผม